สามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ โอ้ย แค่นึกก็หิวข้าวแล้วค่ะ กาญจะมาแบ่งปันวิธีการทอดให้เหลืองๆแบบเหลืองทองเลยนะคะ อร่อยเพลินพุงกินข้าวหมดหม้อโดยไม่รู้ตัวอีกแล้วจ้า จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะที่กาญจะใช้เป็นหมูสามชั้นค่ะโอ้ยเนี่ยมันมันเยอะแบบเนี้ยโดนสามชั้นแบบว่าเฮ้ยมันเยอะหน่อยอะไรเงี้ยทำอะไรไม่ได้นอกจากทอดค่ะ นี่เลยเรามาทอดน้ำปลาหอมๆกันค่ะ หมูสามชั้นก็จะหั่นชิ้นเป้งๆเลยชิ้นใหญ่ประมาณนี้นะ พอเวลามันทอดอ่ะเดี๋ยวมันก็จะหด แล้วก็จะเหลือชิ้นแบบโอ้โหน่ากินเลยค่ะ ค่ะ การเตรียมไว้ประมาณเจ็ดขีดค่ะ วันนี้นะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ ทอดกันง่าย ๆ อร่อยเข้าถึงแน่นอนจ้า ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ง่ายมากไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็แค่เอาหมูสามชั้นนะคะหมักด้วยน้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนใส่แค่หนึ่งช้อนพอ การจะไม่ให้มันเค็มมาก แอบใส่ผงปรุงรสค่ะ สักประมาณครึ่งช้อนชานะคะพริกไทยป่นค่ะ อันนี้ใส่แล้วแต่ความชอบนะคะ การจะช่วยเพิ่มความหอม โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อืมหอมค่ะ หอมน้ำปลา หอมมากเลยอะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ การจะตั้งหมักทิ้งไว้นะ สักประมาณห้านาทีค่ะ อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งหนีค่ะ เดี๋ยวจะไปดูวิธีการทอดกันค่ะ ทอดยังไงให้มันแบบว่าสีเหลืองๆทองนะคะ แล้วก็ชวนกินค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดสามชั้นทอดน้ำปลากันแบบง่ายๆกันจ้า ค่ะนี่นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะค่ะ การจะอาศัยน้ำมันจากน้ำมันหมูอ่าเดี๋ยวหมูมันก็จะรีดน้ำมันออกมาอีกนะคะ ตอนทอดอะค่ะ นี่เลย พอน้ำมันเริ่มร้อนให้เพื่อนใส่นี่ลงไปเลยค่ะ แป้งทอดกรอบประมาณหนึ่งช้อนใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนนี้มันจะทำให้หมูสามชั้นทอดออกมาแล้วสีสวย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ หมูจะได้มีความกรอบๆด้วยนี่เลยค่ะ เราก็ละลายแป้ง การจะใช้แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วการก็จะเบาไฟลงใช้ไฟกลางๆในการทอดนะคะโอเคค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เราก็จะใส่หมูสามชั้นที่หมักไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ทอดเลยจ้า แป๊บเดียวเองค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว หืมพอน้ำปลาโดนน้ำมันร้อนๆแล้วแบบมันตีขึ้นหน้า หอมมาก ในระยะแรกขยับขยับเป็นระยะระยะค่ะ รอให้หมูมันตึงสักหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันเซ็ตตัว พอหมูเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็ขยับบ่อยๆ อ่ายืนเกาะขอบกระทะเลยค่ะ อย่าหนีเข้าไปไหนนะคะ เราจะได้ซึมซับกลิ่นน้ำปลาแบบเต็ม นี่ค่ะ พอน้ำมันเริ่มใสๆขึ้นนะคะ ขยับค่ะ ขยับบ่อยๆ เออ การบอกนิดนึงสามชั้นของการนะคะ ที่ใช้วันนี้การจะไม่เอาหนัง การจะลอกหนังออกค่ะ ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะกระเด็น แต่จริงๆแล้วใช้หนังก็ได้ ทอดแบบขยับบ่อยๆอะค่ะ น้ำมันมันก็ไม่กระเด็นนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ ในการทอดพลิกกลับไปกลับมานะ คนบ่อยๆค่ะ สำคัญเลยเมนูเนี้ยถ้าจะทอดให้แบบดูน่ากินอะพยายามหั่นให้ชิ้นใหญ่หน่อย ของการชิ้นอยู่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งนิ้วนะคะ ตอนนี้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ค่อยๆทอด หมูอ่ะมันสุกแล้ว แต่ทีนี้การจะต้องการอยากได้สี อ้าวค่ะ จะให้สีเหลืองทองนะคะ แป้งที่ใส่ไปในตอนแรกอะค่ะ มันเริ่มกลับขึ้นมาเกาะหมูละ <laughs> ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ พลิกไปพลิกมาบ่อยๆจ้า ค่ะ ขยับไปขยับมานะ สีมันก็จะเริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะ เอาค่ะ คือทีนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วค่ะ อยากจะให้แห้งกว่านี้ก็ได้นะคะ ของการพอแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เอาโอเคค่ะ ตักขึ้นเลยจ้า น้ำมันไม่เสียด้วยนะคะ เห็นไหม น้ำมันก็สามารถใช้ทอดปลาได้อีกรอบหนึ่ง ขณะตักนะ ไม่อยากให้หมูมันอมน้ำมันอะ อย่าเบาไฟ อย่าเพิ่งปิดแก๊สนะ ถ้าเกิดเราปิดแก๊สปุ๊บ อุณหภูมิความร้อนของน้ำมันอ่ะ มันจะลดลงแล้วมันก็จะแทรกเข้าไปอยู่ในชิ้นหมู ทำให้หมูอะค่ะ มันอมน้ำมัน แล้วมันก็เลี่ยน นี่เลย บอกเลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า ว้าว สามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ทอดแบบง่ายๆ สีสวยๆค่ะ มีเศษเล็กเศษน้อยเกาะๆแบบนี้นะคะ อื้อหือ เด็กๆปลื้มแน่นอนจ้า ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ หอมฉุยมากเลยค่ะ สามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ